ชุดนี้ แม่หมูป่าหน้ายาวนะคะ แต่ก็ให้ลูกสวยนะคะทุกตัว ถ้าหมูป่าที่เราเลี้ยงนะคะ ไม่ชินนะคะ หรือว่ายังไม่เชื่อง อย่าเข้ามาใกล้ช่วงหมู เป็นหมูแม่ลูกอ่อนนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะกัดได้นะคะ การเลี้ยงหมูป่านะคะ ควรจะเลี้ยงตั้งแต่ยังเด็กนะคะ เพราะว่าจะได้ชินนะคะ อันนี้เป็นหมูป่าหน้ายาวนะคะ หน้ายาว ลูกออกมาก็ ลายแตงไทยทุกตัวค่ะ 10 ตัวนะคะ รอดหมดนะคะ แม่นี้ รูปทรงแม่พันธุ์อาจจะไม่สวยนะคะ แต่ว่าลูกออกมา สวยทุกตัว เลี้ยงลูกเก่งนะคะ ตรงนี้ นะคะ ก็ ระวังนะคะ เวลาที่เขาออกลูกไม่ต้องไปกวนเขานะคะ ปล่อยให้เขาอยู่แบบธรรมชาติคลอดเองนะคะ เพราะว่าถ้าเราเข้าไปคุกคีมากช่วงออกใหม่เนี่ย เขาอาจจะเหยียบลูกเขาได้นะคะ ก็ลักษณะพื้นนะคะ พื้นคอกแนะนำว่าควรจะเป็นพื้นดินนะคะ เพราะว่าเขาจะได้อบอุ่นนะคะ หน้าร้อนก็ไม่ร้อนนะคะ น่าจะประมาณสิ้นเดือนนะคะ สิ้นเดือนเกือบสิ้นเดือนนะคะ ก็จะมีการคัดแยกนะคะ ลูก หมูป่านะคะ เพื่อทำการปรับเปลี่ยนอาหาร ก็ช่วงนี้ก็กินนมแล้วก็กินอาหารกับแม่เขาแล้วนะคะ เพราะว่าช่วง ใกล้ๆแยกแม่เนี่ยก็จะประมาณสัก เกือบ45 วันนะคะ แยกก็ดูลักษณะของแม่เขานะคะ ถ้าผอมมาก หมูอายุได้เดือนกว่าแล้วนะคะ ก็แยกได้นะคะ แต่ว่าเราจะนำไปขุน เพื่อปรับสภาพการกินอาหารนะคะ ให้หมูแข็งแรงก่อนที่จะนำออกจำหน่าย หมูเล็กเนี่ย อาหารที่ให้ก็จะเป็นหัวอาหารหมูเล็กแรกเกิดนะคะ เราจะให้กินผสมใส่รำนิดนึงนะคะ แล้วก็หัวอาหาร สำเร็จรูปนะคะ งดเศษอาหาร พวกกระดูกไก่ แล้วก็เศษอาหารตามบ้านนะคะสำหรับหมูเล็กเราจะให้กินรำกับหัวอาหารอย่างเดียว เสริมด้วยต้นกล้วยนะคะ หรือว่าผลไม้สุกนะคะ เพื่อให้เด็กๆได้ปรับสภาพการกินที่ดี นะคะ หมูป่าหน้ายาวนะคะสำหรับเพศเมียนะคะ รูปทรงอาจจะไม่สวยแต่ว่าให้ลูกดกนะคะ เป็นหมูป่าที่ดวงดาวคัดไว้นะคะ เพราะว่าลูกค้าบางท่านชอบหมูป่ารูปลักษณะทรงหน้ายาวนะคะ หน้ายาวก็ออกหน้ายาวหน่อยนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ยาวมากนะคะ รูปทรงจะเป็นหน้ายาวนะคะ ลูกก็แข็งแรงทุกตัวนะคะ แข็งแรงทุกตัว สำหรับคอกนี้10ตัวนะคะ คอกนี้ก็8ตัวนะคะ นอนอยู่นะคะ ส่วนแม่ก็ทรงหน้ายาวเหมือนกันนะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมการเลี้ยงหมูป่าของบ้านสวนดวงดาวฟาร์มนะคะ ก็เน้นขายสายพันธุ์หมูป่าอายุ 45 วันตัวละ800นะคะ ก็มีหลายท่านทักทายเข้ามาต้องการ แม่พันธุ์ไปเลี้ยงนะคะ หรือว่าไปทำพันธุ์ก็ทางฟาร์มไม่มีจำหน่ายนะคะสำหรับแม่พันธุ์ทางฟาร์มมีการจำหน่ายลูกพันธุ์อย่างเดียวนะคะ สำหรับท่านที่สนใจนะคะ รบกวนติดต่อมาที่ 0857469766 ดวงดาวฟาร์มพิกัดอำเภอโพนแก้วจังหวัดสกลนครนะคะ ชุดหมูป่าชุดนี้มีการสั่งจองเรียบร้อยแล้วนะคะ หมดแล้วนะคะ ก็ปัจจุบันนะคะก็มีหมูป่ารวมทั้งหมด 30 กว่าตัวหมูเล็กนะคะ ก็ตอนนี้มีการสั่งจองไว้หมดแล้วนะคะ ก็คงจะเป็นรอบเดือนเมษายนถัดไปนะคะสำหรับหมูป่านะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มกินอาหารแล้วนะคะ ก็ย่างเข้า1 เดือนแล้วนะคะ หมูป่าชุดนี้ เริ่มกินอาหารกับคุณแม่เขาแล้วนะคะ ต้นกล้วยนะคะ เราสามารถหั่นเป็นบางๆชิ้นเล็กๆนะคะ ผสมใส่รำ นะคะ ให้เด็กๆได้เคี้ยวได้นะคะ เขาก็จะหัดกินกับคุณแม่เขา นะคะ เนี่ยค่ะ10 ตัวนะคะ ชุดนี้10 ตัว 10 ตัวค่ะ 10 ตัวค่ะ ข้างล่างอีกนะคะ10 ตัวกินนมอยู่นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ